ตามอีกค่ะคนเราอยู่กันก่ที่วิสาม,มันนะคะวิสาม,มันยุทธธรรมค่ะขอสุนทนายจิตนะคะลุงปนัสยาสวัสดีค่ะทุกคนลุงปนัสยานนะคะจากนักศึกษาปีที่สองธรรมศาสตร์ในวันนั้นที่ขึ้นเวที ด้วยชุดนี้ชุดเดิมเลยค่ะประกาศข้อเรียกร้องเสนอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ส่วนนี้ที่เราเป็นผู้ต้องหาคดีคานการเมือง25คดีและเป็นคดี1นึ่งนึ่งสองสิบคดีเรื่องนี้มันยังไม่จกค่ะถามว่าแล้วเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง วันนี้ลุงมีเรื่องอยากเล่าให้ทุกคนฟังค่ะจริงๆแล้วมีหลายเรื่องมากเลยค่ะที่น่าเล่าและอยากจะเล่าใช้เวลาวันสองวันก็คงยังไม่หมดแต่วันนี้ลุงจะขอเล่าเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งค่ะที่คิดว่าถึงเวลาควรจะพูดสักทีเพราะครั้งนี้อาะจะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะที่ลุงจะมาพูดบนเวทีแบบนี้ เนื่องจากคดีทางการเมืองทั้งหลาย 1, 2, ในหนึ่งสองใกล้ตัดสินเข้ามาทุกทีละค่ะวันนี้ลุงอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าเราทำทำไมมันเกิดขึ้นเพราะอะไรถ้าทุกคนจำกันได้ในตอนปี2563ทุกคนน่าจะเห็นลุง กับกลุ่มเพื่อนๆนักศึกษาออกมาเรียกร้องทําอะไรด้วยกันใช่ค่ะมันมีแค่นั้นเราเป็นกลุ่มนักศึกษาที่บังเอิญมาเจอกันลุงเครพูดติดตลกกับเพื่อนอยู่บ่อยอครั้งเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าบ้านเมืองเรามันดีถ้าการเมืองดีถ้าบ้านเมืองไม่มีปัญหาลุงและเพื่อนๆนแต่ละคนที่เราเป็นเพื่อนกันอยู่ตอนนี้ คงไม่จําเป็นต้องมาเจอกันด้วยซ้าเราคงไม่ต้องรู้จักกันเพราะที่มาของเราจริงๆมันหลากหลายมากเลยค่ะเรามาจากต่างที่ต่างถิ่นต่างมหาลัยต่างคณะพื้นเพยก็ต่างกันแต่มันเป็นสถานการณ์ที่ทําให้เราทุกคนมาเจอกันและเพราะว่าพวกเราทุกคนต่างมีความหวังมีความฝัน มีความคิดเห็นบางอย่างที่คล้ายคลึงกันมันก็เลยเกิดมาเป็นภาพนี้ค่ะ10ส,สิงหาคม2563เราประกาศข้อได้ร้อง10ข้อก่อนหน้านั้นก็มีเพื่อนๆมหาลัยอื่นๆที่ก็จัดกิจกรรมที่มหาลัยของตัวเองไปแล้วตอนนั้นเป็นแฟกม็อบนะคะทุกคนจะเชื่อหรือไม่ก็ได้นะคะแต่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นรูปนี้ที่เกิดขึ้นสำหรับลุงสายตาลุงที่ลุงอยู่ตรงนั้นลุงเริ่มมันมาด้วยกันกับเพื่อนๆและยังคงทำต่อมันมีแต่ความรักทางนั้นเลยค่ะไม่ได้มีอย่างอื่นรักอะไรเรารักเพื่อนเรารักพ่อแม่เรารักพี่น้องญาติญาต ที่น้องประชาชนทุกคนที่เราก็เห็นเป็นย,ยากๆเพราะเราโตมาภายใต้บรรยากาศทางการเมืองที่ไม่เคยมีเสถียรภ,ภาพและในขณะที่เรากำลังจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เราเพื่อนเราและทุกๆคนในห้องนี้เราอยู่ภายใต,ใต้การนำของเผด็การเช่นเดียวกันเหมือนกัน คิดว่ามองหน้ากันก็คงเข้าใจกันดีมันเป็นเช่นนั้นนะคะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อนพวกเราแค่เป็นคนกลุ่มหนึ่งประชาชนกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งที่เดินหน้าออกมาจากบ้านเดินมาลงถนนด้วยความหวังหลังของเราแบกบความหวังความฝันความรักและความกลัวไว้ แต่บางทีสิ่งที่เราแบบมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะอย่างรูปนี้ในบางบริบทบางสถานการณ์มันก็ไม่เหมือนกันด้านหลังของรุ้งในภาพนี้และเลยจากภาพนี้ไปมีแต่ประชาชนที่แบกความหวังความฝันความรักความกลัวมาลงถนน เพราะเราคิดว่าทุกอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้ามันดีกว่ามีได้ทั้งนั้นเลยแต่เผอิญว่าในรูปนี้ก็จะเห็นนะคะว่าประชาชนก็มีแต่ประชาชนด้วยกันเองแต่ผู้พิทักษสันติราชคนที่เขาแบกไว้อยู่ข้างหลังกับไม่ใช่ราษฎร พวกเราทำกันมาเราพร้อมจะเดินออกจากบ้านได้ทุกวันเพราะเราเชื่อว่ามันดีกว่านี้ได้ความหวังของเรามันเข้มข้นขนาดนั้นเลยค่ะทุกคนมันเข้มข้นมากจนเรายอมยอมที่จะแลกอะไรหลายอย่างเพื่อให้ได้มาเรายอมค่ะเอาตัวเข้าแลกมีคดีโดนจับเข้าคุก อดอาหารกรีดแขนภาพนี้ค่ะ31ตุลาคม2565ที่ราชประสงค์ณขณะนั้นมีเพื่อนเราอยู่ในเรือนจำเต็มไปหมดเหมือนทุกวันนี้เลยค่ะสถานการณ์ไม่ได้เปลี่ยนไปวันนั้นลุงกรีดแขนรอยแผลยังอยู่ ตรงนี้ในเหตุการณ์เดียวกันวันเดียวกันขณะที่หลวงกิจแขกพักเพื่อไทยค่ะจริงๆตอนนั้นก็น่าชื่นชมเขาเออกแถลงการะคะ่ะเห็นด้วยว่ามาตาหนึ่งหนึ่งสองมันมีปัญหาแล้วมันควรจะแก้เขาเออกแถลงการมาแบบนั้นแต่ก็น่าตลกดีค่ะ ว่ารอยแผลที่ลุงกีดวันนั้นเนี่ยทุกวันนี้มันไม่ได้ต่างลงเลยค่ะแต่ความคิดของพักเพื่อไทยอาจจะต่างลงไปแล้วน่าเสียดายแต่เราขนาดมาขนาดนี้จะบอกอะไรเราอยากบอกทุกคนว่ามันเป็นแค่นี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันมีแค่นี้ใครจะบอกว่าเราเป็นใครเป็นอะไรเราปะบอกว่าเราเป็นคนล้มล้างการปกครองบอกเราเป็นพวกล้มเจ้าคนที่จะทําให้เราเป็นพวกล้มเจ้าได้ก็มีแค่ศารและคนุนเพียงเท่านั้นละค่ะพี่วินิ์ไัยบอกว่ารุ้อานนท์ไม้พานุงงจนันทร์น้อง เป็นพวกลมล้างการปกครองแต่เราก็จะพูดย้ำต่อไปว่าไม่ไม่ใช่ไม่เคยใช่ไม่รู้ต้องพูดย้ำกี่ครั้งว่าปฏิรูปแปลว่าทำให้ดีขึ้นน่าเสียดายที่จนถึงทุกวันนี้ผ่านมาประมาณสี่ปีได้แล้ว ก็ยังไม่เข้าใจกันสักทีเราเป็นใครดูให้เต็มที่ค่ะเราเป็นใครเราเป็นแค่นี้เป็นแค่คนคนหนึ่งเหมือนทุกทุกคนในห้องนี้เหมือนทุกทุกคนที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ที่อยู่ในสภา,าอยู่ในไหน,ไหนก็ตามเรามีเท่านี้เท่านี้มาตลอด ไม่เคยมีอะไรมากกว่านี้แล้วก็ไม่ได้มีมากกว่านั้นเป็นแค่คนหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มใหญ่ๆนอกจากเราก็ยังมีคนอีกหลายกลุ่มคนหนุ่มสาววัยรุ่นเยาวชนที่ต่างมีความหวังและความกลัวว่าอนาคตที่เรากำลังจะเติบโตไปมันจะเป็นยังไง ที่เราทำกันเพราะคำพวกนี้ค่ะความรักความหวังความกลัวมีเท่านี้ที่ทำให้เราทุกคนต่างออกมาไม่รู้ต้องอธิบายอะไรอีกได้ล,ลุงเชื่อว่านอกจาก รุ้งที่มาพูดอยู่ตรงนี้คนที่อยู่ในรูปนี้และคนอื่นๆที่รงไม่ได้พูดบุ้งเองก็คงมีบางส่วนในชีวิตที่ไม่ใช่ใครอย่างที่พวกเราคิดว่าเขาเป็นเหมือนกันมันน่าเสียดายเขาไม่มีโอกาสได้พูดแล้วด้วยซ้ำ ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นใครเขาทำทำไมแต่รุงเชื่อค่ะคนที่ออกมาเคลื่อนไหวคนที่ออกมาบนท้องถนนคนที่ออกมาเรียกร้องสิ่งที่ตัวเองเชื่อปัญหาที่ตัวเองเห็นมันเป็นแค่นี้แค่เราต้องการ อนาคตท,ที่ดีกว่านี้ลุงแค่อยากพูดและอยากย้ำขอสื่อสารส่งต่อคำพูดนี้ไปให้ชนชั้นนำได้เข้าใจกันบ้างสักทีว่าเราไม่ใช่ไม่ใช่และไม่เคยใช่เราไม่ใช่ใครที่คุณคิดว่าเราเป็นค่ะขอบคุณค่ะ